กลางตอนล่างนะครับ ประมาณวันที่สิบ
โอ้ ย
สองกันยายนนี้นะครับ ฝนจะหมดไปประมาณกลางเดือนตุลานะครับ เดือนหน้านะครับ
สำหรับปริมาณฝนในปีนี้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแต่คาดว่าจะมีฝนตกชุกในช่วงเดือนกันยายนนี้
ผมติดไฟ
เอาเอาออกให้ลูกเลย
และจะหมดฝนในช่วงกลางเดือนตุลาคม ซึ่งกรุงเทพมหานครมีโอกาสที่ฝนจะตกหนักตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเตือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกและพิจิตรเฝ้าระวัง
พ่อทำอะไรผิด
พ่อทำหนูผิด
พร้อมติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
พ่อทำหนูผิด
นอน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 ไอ้เจ๊
นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกล่าวถึงสถานการณ์อุทกภัย
โอ้
เอาไอ้ผมหลุด
ที่เกิดขึ้นหลายจังหวัดขณะนี้ว่ายังต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำล้น
หยุด
อุ้ยสะดุ้ง
ตลิ่งตามลำน้ำสาขาในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างได้แก่จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกและพิจิตรและพื้นที่ติดแนวลุ่มน้ำสงครามในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาทิจังหวัด
ไปได้ไง เอาใช่ไหม
ร้องไห้ใส่กล้อง
อุดรธานีรวมทั้งภาคตะวันออกจังหวัดระยองจันทบุรีและตราด
ไม่เตะแล้วเหรอ
โดยขอให้ประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มต่ำ
ไปเลย ส่งพิซซ่า